ของการแผ่นะคะ พี่บ่าวถามมาว่าแผ่ให้กับคนเจ็บกับคนร้ายทำแบบเดียวกันไหมครับนะคะ ถ้าในทางโลกเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าในทางโลกเนี่ยเวลาเรา treat คนดีกับ treat คนไม่ดี action reaction ของเราที่มีต่อคนดีจะเป็นแบบหนึ่งแต่กับคนที่ไม่ดีเราก็จะแรงๆหน่อยอีกแบบหนึ่งแต่ว่าในเรื่องของการแผ่ขึ้นชื่อว่าการแผ่ ถ้าจะแผ่ไม่ว่าจะแผ่ให้กับใครก็แล้วแต่ มีอยู่อย่างเดียวค่ะ คืออารมณ์ที่เปี่ยมไปด้วยเมตตา อารมณ์ที่เปี่ยมไปด้วยคลื่นบุญนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะแผ่ให้ใครเนี่ยค่ะ อารมณ์เดียวเลย คือจะต้องเจือเวลาเราแผ่ออกไปแผ่บุญหรือแผ่เมตตาเราต้องมีบุญกับเมตตาค่ะ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ ที่พี่เกดเนี่ยจะแผ่ให้กับคนที่พี่เกดรู้สึกว่าที่หลวงตามักจะพูดว่าอ่ามันไม่เรื่องของคนไม่กี่คนให้แผ่ไปตัดสายใยกรรมให้อธิษฐานให้เขาเนี่ยอย่างสมมุติเวลาแผ่ให้คนร้ายเนี่ยพี่เกดก็จะแผ่ว่า หลวงปู่คะน้อมรวมกำลังผ่านรูปนามของหนูแผ่ให้กับเทวดาของคุณตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่านะคะของคุณตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดให้เขามาเอาบุญมาโมทนามาสวดมนต์ด้วยกันแล้วช่วยไปดลจิตดลใจให้กับคนคนเนี้ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเนี่ยนะคะได้เข้าหาพระธรรมได้เจอแนวทางในการฝึกใจลดทอนกรรมของตัวเองและขอดลบันดาลให้เกิดเหตุหรืออันเป็นไปใดๆที่จะทำให้เขาก่อกรรมไม่ได้อีกจะแผ่ด้วยอารมณ์ที่เมตตาคือมีความปรารถนาดีว่าเขาจะหยุดนิสัยที่ไม่น่ารักแล้วก็เปลี่ยนจิตกลับใจเนี่ยมาทำในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเองแล้วก็สังคมได้มากกว่านะคะก็จะแผ่ด้วยอารมณ์นี้คือไม่ได้แบบขอให้มันตายขอให้มีเหตุ เพศภัยเกิดขึ้นขอให้มีอันเป็นไปให้มันทำไม่ได้จะไม่ใช่อารมณ์นี้เลยค่ะขึ้นชื่อว่าการแผ่นั้นอารมณ์ต้องเจือด้วยความเป็นบุญและความมีเมตตาเพราะเวลาเราจะแผ่ให้คนเจ็บเนี่ยเรามีความเมตตาเราเอ็นดูเขาเราเห็นใจเขาเราอยากให้เขาดีขึ้นเราอยากให้เขาหายอะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นอารมณ์ที่เมตตาขึ้นชื่อว่าการแผ่อารมณ์เมตตาสำคัญมากอารมณ์เมตตาจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องนึกถึง แนวทางเนาะดีๆที่แบบว่าเราปรารถนาดีอะไรสำหรับเขาสำหรับคนร้ายๆเนี่ยเราปรารถนาดีอะไรล่ะปรารถนาดีแบบที่ไม่หลอกสมองเลยนะคือปรารถนาให้เขาไม่ก่อกรรมทำความทุกข์ยากให้กับผู้คนอีกต่อไปทุกครั้งที่เขาทำไม่ดีเขาทำร้ายตัวเองแล้วหนึ่งแล้วความไม่ดีของเขาอาจจะเผลอทำร้ายคนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นก็ใช้วิธีการอธิษฐานตัดเส้นทางสายใยกรรมที่เขาจะก่อกรรมใดๆหากมีเหตุอันใดที่เขาจะก่อกรรมได้ขอให้มีเรื่องหรือมีเหตุอะไรก็แล้วแต่ตั รอนเรื่องราวเหล่านั้นให้เขาเกิดอะไรขึ้นเขาป่วยก็ได้เขาเจ็บคอก็ได้เขาก็จะได้ด่าใครไม่ได้นะคะแต่เราไม่ต้องคิดลงรายละเอียดหลวงปู่ช่วยจัดการตามกรรมของเขาเลยนะคะให้มีเหตุที่จะทำให้เขาไม่สามารถก่อกรรมทำความทุกข์ร้อนนั้นได้ขอเทวดาของตัวเขามาเอาบุญกับหนูขอเหล่าเทวดาดลจิตดลใจให้เขามาศึกษาพระธรรมปฏิบัติขัดเกลากมลสันดันของตัวเขาด้วยนะคะอันเนี้ยพี่เกดว่ามันก็จะเป็นสิ่งที่เราอธิษฐานแผ่ในแบบที่ยังมีอารมณ์เจือเมตตาได้ก็หวังว่าจะได้ไอเดียนะคะสาธุค่ะ